นี่เลยนี่เลยเสียงระฆังดังแล้วมันหมายความว่าเราจะประกาศก้องถึงศักยภาพของความคิดของแต่ละคนและทุกเพศทุกวัย
เออ เออ อันเนี้ยอะไรนะยอดเยาวชนขบวนการยอดเยาวชนกับเด็กยุคใหม่มั่นใจอยู่แล้ว
ใช่ ถูกค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ก็มีเยาวหัวหน้าเยาวชนคืออาจารย์เชนตอนนั้นยังเป็นหัวหน้าเยาวชนได้
ยังเป็นอยู่ใช่ไหมตอนนั้น
ยังเป็น
ทุกวันนี้ก็ยังเป็น
<laughs> สามสิบปีแล้ว
อ่า
เออแล้วก็โอปอ
โอปอนี่คืออนุสรณ์เอี่ยมสะอาด
อนุสรณ์เอี่ยมสะอาดแชมป์มาจากราชสีมาวิทยาลัย
เออ
แชมป์โต้คารมมัธยมศึกษาแล้วก็
อันนี้เป็นเด็กอีสานพูดง่ายๆ
เด็กอีสาน
อ่า
ณัฐวุฒิสายเกลือเป็นเด็กใต้
เด็กใต้จากนครศรีนครศรีธรรมราช
นี่ก็แชมป์อีกเหมือนกันนครศรีธรรมราช
ใช่ไหมฮะ
แชมป์อีกเหมือนกันแชมป์โต้
อ่า แล้วแล้วต่อมาเสนาลิงนี่มันกรุงเทพป่ะเนี่ยสมเกียรติเนี่ย
โอ คารมมัธยมศึกษา เสนาลิงโนเสนาลิงเขาเป็นจริงๆอ่ะเขาเป็นคนแถวการเออเออจันทบุรีอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาเป็นเด็กโรงเรียนเทพศิรินทร์
อ๋อ อ๋อน่าสิเขาเขาเบสอยู่ในกรุงเทพเนี่ยแหละตอนแรกๆนัดบรรทัดฐานนี้ก็ใต้
ค่ะ ค่ะแล้วก็นัดนัดบรรทัดฐาน ใต้
ถูกไหมฮะเพราะลูกลูกคุณบัญญัติอ่ะ
ค่ะ ลูกคุณบัญญัติบรรทัดฐานเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาเด็กแต่ละภาคมาร่วมความคิดกันบนเวทีที่สังคมดูพร้อมๆกันได้วิพากษ์วิจารณ์พร้อมๆกัน
อืม อืม
แล้วฟังเป็นไงคะ
เออ
วิธีคิดของเขา
เออคือเมื่อก่อนเนี่ยที่บอกยอดเยาวชนคือเรามีความรู้สึกว่าเด็กเนี่ยเขาไม่ค่อยกล้าพูดกล้าแสดงออกเลยนะ
ไม่มีเวทีเลยก็ว่าได้
แต่พอถึงเปิดโอกาสนี้เขาก็พูดกันได้เต็มที่ถูกไหม
โอ้โหเขาเต็มที่เลยแล้วเขารู้สึกความเป็นเพื่อนรู้สึกการเป็นธรรมชาติมันเลยไม่มีความกดดันในสิ่งแวดล้อมที่จะพยายามไปบล็อกเขาเลยเพราะนั้นเด็กเนี่ยค่ะคือวัยใสวัยที่แสดงความคิดที่เขาเรียกว่า
อืม
creative มี creative มากแล้วอีกอย่างฮอร์โมนฮอร์โมนฮอร์โมนกำลังกระฉูด
อืม อืม อ่า
เพราะนั้นเรารีบมีพื้นที่รองรับเขาเราจะได้สิ่งดีๆจากเขา
เนี่ย
บอกแล้วความคิดคนไม่ได้ถูกออกแบบมาให้เหมือนกันใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นการที่เรามีเวทีให้เด็กๆได้แสดงออกแสดงความคิดออกเห็นออกมาเนี่ยมันเพื่อความเข้าใจที่ลงตัวอันนี้เป็นกำไร
ใช่ใช่
กำไรของผู้มีอำนาจที่ฉลาด
อืม
และโชคดีนะจะบอกให้
อืม เนี่ยโอกาสที่เป็นยอดเยาวชนมากับโครงการเนี้ยนะ
ค่ะ
ก็ทำให้ลิงกลายเป็นคนถูกไหม
ลิงกลายเป็นคน
เพราะว่าเสนาลิงไม่งั้นปัจจุบันก็ยังปีนเก็บมะพร้าวอยู่หรือเปล่าก็ยังไม่รู้ถูกไหมฮะ
แล้วถูกอังกฤษเพ่งเล็งใช่ไหม
<laughs> ก็ปรากฏเดี๋ยวนี้เสนาลิงกลายเป็นคนที่มีชื่อเสียงกลายเป็นพิธีกรโอ้โหนะ
ประจำช่องบางช่องไปแล้วนะ
ถูกไหม
ถูก
โอ้ยต้องพูดถึงเลยว่ามันนั่นเลยนะฮะโอปออนุสรณ์เอี่ยมสะอาดก็โอ้โหเดี๋ยวนี้ก็ก็นะมาทางเวทีการเมืองรองรับเขา
เวทีการเมืองรองรับละเต้นก็เวทีการเมืองรองรับละ
อ่าใช่ไหมส่วน
นัดก็เวทีการเมืองรองรับ
เขาก็เคยเป็นสสเป็นอะไรถูกไหมฮะ
ถูกค่ะเขาอยู่คนละพรรคด้วยซ้ำแต่ว่า
ใช่ไหม อืม
ความเป็นเพื่อนเข้ามาถึงเขาก็กอดคอกันให้เราเห็นแล้วเขาบอกพี่แอ้ไม่ต้องห่วงนะนี่เพื่อนโอ้โหเราชื่นใจเลยเพราะฉะนั้นการที่เขาได้กินได้นอนได้ร่วมโต้วาทีด้วยกันร่วมมีกิจกรรมด้วยกันนี้มันไม่ทำให้เขาเป็นศัตรูกันได้ง่ายๆหรอกค่ะ
ถูกไหมฮะ อ่า อ่า อืม เออ
เราอย่าพยายามผลัก คนที่คิดต่างให้ไปเป็นศัตรู
ใช่
เราขาดโอกาสเราขาดทุนแต่เรายิ่งมีเวทีให้คนที่คิดต่างเรามาแสดงความคิดเห็นแล้วเราเก็บเกี่ยวเอาความเข้าใจที่ลงตัวไปใช้ประโยชน์ไม่ดีกว่าเหรอคะ
อ่า ในคลิปเนี่ยอาจารย์เชนเปิดประเด็นเอาไว้น่าสนใจบอกที่บอกว่าเด็กยุคใหม่มั่นใจอยู่แล้วเนี่ยนะแต่ปรากฏว่าเด็กยุคใหม่เมื่อตอนนั้นนะตั้งแต่ปีสามเก้าเนี่ยนะบอกถึงวันนี้ต้องเท่าไหร่ยี่สิบสี่ปีแล้วเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ก็พบว่าเด็กบางทีพูดภาษาไทยรอเรือคำควบคำกล้ำก็ไม่ชัด
รอไม่มีสมัยนู้นมันมีเพลงอะไรรอเรือไปไหนชอช้างค่ะ
เอาชอช้าชอช้างเนี่ยนะ ชอช้างชอช้าง
ชอช้าง
ใช่ไหมฮะมันแบบ
เขาเขาบอกอะไรนะอยากอยากตบใช่ไหมเขาทำท่าอยากตบ
ช้อน <laughs> ฉันรักเธอแหละทุกวันนี้ก็ยังเป็นบางคนนะ
ยังเป็นอย่างนี้เอ๊ะทำไมไม่มีหน่วยงานไหนเข้ามากระตุ้น
ก็มัน
หรือแก้ไขเหรอเออแปลกใจ
บางทีมันก็เป็นต้นแบบไงเพราะว่าเพลงนี่แหละ
ผิดผิด
ถูกไหมฮะ
เป็นต้นแบบที่ผิด
เพลงที่ถ่ายทอดออกมาไปผสมเออ
ใจ ใจ
ใหญ่
ปวดร้าวปวดใจมากจริงๆ
ชิงชิง ฉันรักเธอจริงๆอะไรเงี้ยนะมันมันไปกันใหญ่
อืม ภาษาไทยเนี่ยเป็นมรดก ชิ้นสุดท้ายที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าทรงฝากไว้ให้คนไทยทุกรุ่นนะคะ
อ่ะ อืม
ช่วยกันรักษาให้เป็นสมบัติของแผ่นดินไทย
แล้วสังเกตดูไหมเดี๋ยวนี้เด็กรุ่นใหม่มั่นใจอยู่แล้วเนี่ยรอเรือขับพวกความกล้ำเดี๋ยวนี้หายไปแล้ว
ไปแล้ว
โรงเรียนนี่ไม่มีเป็นโรงเรียน
ปกป้องปกปกครอง
อ่าปกอ่ะ ปกครองหรือว่าครับนี่มีที่ไหนอ่ะ
ปกครอง ไม่มี
มีแต่ครับ
ครับละครับ A ครับ
ครับ
B ครับ C
ครับเออครับครับครับได้ครับแต่เวลาไม่มีรอเรือมันดันมี เช่นกรูละเบื่อจริงๆ
เช่น
กรูมาจากตรงไหน
ใช่
ใช่ไหม
เรื่องของกรู
เรื่องของกรูเออ ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะเขาต้องการเลี่ยงคำหยาบเหรอ
เออทำไมทำไมมันรอเรือคำพวกคำกล้ำทำไมมันไม่ควรจะมีมันไม่มี
แล้วเราก็เข้าใจทั่วกันด้วยนะ
แล้วไปไปเดี๋ยวนี้ภาษาในโซเชียลก็คับไปหมดแล้วถูกไหม
ครับไปหมดไม่มีหลวมเลย
เออไม่มี
รอรอเรือไม่มีแล้วเลย
ไม่มีเออแล้วก็แม้กระทั่งคำว่าครับกับไอ้คำว่าขักกับคำว่าคะเนี่ยก็สับสนไม่รู้ไม่เข้าใจกันนะ
ฮะไม่มีแล้ว คราแล้วนะใช่ไหมใช่คราเอออะไรเงี้ย
เออได้ค่ะ เออใช่ไหมได้ค่ะ
ได้ค่ะ
ไดบางทีก็ได
ไดเออ
เออไดค่า
บางทีไม้ก็มองไม่เห็นอากาศ
อืม ต้องงงกันไปหมดแล้ว
เออไม้ตรีอะนะแล้วก็ยอเดาเดาเดา
เดี๋ยวก็เป็นเดี๋ยวเดี๋ยวก็เป็นเดี๋ยว อ่าเพราะว่า
สระเอดอเด็กแล้วก็ ไม่จัตวา
ไม่ไม่เอกเออ
ไม่จัตวา
เอออะไรอย่างเงี้ย
เดา
คือขี้เกียจไปพิมพ์
แล้วเราก็อ่านออกอะที่สำคัญแปลกใจอะ
เออ ใช่ไหม
เด็กเขาใช้ทำไมผู้ใหญ่อ่านออกเออ
นั่นน่ะสิ
นี่ไงมันเป็นเทคนิคของความคิดที่มันคล้อยตามกันไปได้
ก็ผมว่ามันก็เหมือนกับที่เรา เราเห็นแตงโมแล้วก็รู้ว่านี่มันคืออะไร watermelon เนี่ยนะไปเรื่อยๆตอนหลังก็ไม่ต้องมานั่งสะกดไหมพอเห็นปั๊บเราก็รู้แล้วว่าเป็น
Watermelon ค่ะ ค่ะ
watermelon อะไรเงี้ย
ค่ะใช่
ใช่ไหมฮะหรือคำว่ารอเรือเนี่ยนะมันเป็นอักขระภาษาไทย
แล้ว ค่ะ
ซึ่งเด็กรุ่นใหม่นี่ไม่เคยเห็นคุณค่าเลย บางทีถามว่าเป็นไงเธอมาแถวนี้บ่อยไหมไม่บ่อยหรอกมาเป็นครั้งคราว
เอามาเป็นครั้งคราว
เออก็ดีไม่ต้องขับรถบินมานะมาเป็นครั้งคราว
เออเออพออาจารย์พูดประเด็นนี้พี่นึกอีกได้อีกประเด็นหนึ่ง
เออ
เออ ไปไหนเนี่ยเปล่าไปซื้อของ
เอออันนี้มันภาษาไทยโบราณนะ
เห็นไหม เห็นไหมความความรู้สึกของการปฏิเสธหรือไม่ยอมรับความจริงมันเกิดในจิตสำนึกไง่
<laughs> เออ ใช
เออพูดไปเลยจะไปไหนก็
คำว่าความเดี๋ยวนี้มันก็ไม่มีเป็นฟาร์มไม่ได้ฟาร์มเลยครับว่านะ
ไม่ได้ฟาร์ม
ไม่ได้ฟาร์มบางทีก็ด่ากันโทษ
นี่เราจะนั่งบ่นกันอีกนานไหมเนี่ยเขาจะบอก
ไม่ใช่มันก็ต้องคือกระตุกสังคมบัณฑิตว่าภาษาไทยมันเป็นภาษาของเราอะนะ
เออจริงด้วย เป็นภาษาของเราเป็นมรดกชิ้นสุดท้ายนะคะอย่าลืมคำนี้นะคะ
เออ
ที่พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าทรงฝากไว้
อืม
มรดกชิ้นสุดท้าย
แต่
ชิ้นเดียวเดียวของคนไทย
แต่ก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องแปลทุกอย่างเป็นภาษาไทยทั้งหมด เพราะเวลาแปลเป็นภาษาไทยทั้งหมดบางทีคนไทยฟังเองก็ยังมึนเหมือนกัน
เช่น
คือเรื่องนี้นะพี่พี่แอ้นะเรื่องนี้เนี่ยเราจะเปลี่ยนแปลงอะไรก็แล้วแต่เราต้องนึกถึงบริบทแห่งการเปลี่ยนแปลง
บริบทหมายความว่าที่มาที่ไป
เราต้องเข้าใจถึงเรื่องขององคาพยพ
อ่าฮะ โอ้โห
นั่นก็คือต้องบูรณาการทุกอย่างเข้าด้วยกัน
โอ้โห
โดยไม่ละทิ้งในสิ่งที่เป็นปัจเจกบุคคล
เราจะเข้าใจไหมเนี่ย
และทำอะไรก็แล้วแต่มันต้องมีพลวัต
โอ้
ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องไม่ละเลยสิ่งที่เป็นมนสิการ
ตายแล้ว มันคืออะไรเนี่ย
เออมันมึนกันไปหมดอะไรองคาพยพเราอพยพไปอยู่บนหลังคาหรือไงนะ
มึนสิ มนสิการด้วย
เออมนสิการคือ
นึกว่ามีในบทสวดมนต์อย่างเดียว
มนสิการคือ determination คือการไม่ยอมแพ้การไม่ย่นย่อไอ้บริบทก็คือ
อ๋อ
context ภาษาอังกฤษมันมีอยู่แล้ว
มีอยู่
ถูกไหมฮะหรือว่าคำว่าไอ้พลวัตนี่คือ dynamic ทุกอย่างต้องมีการเคลื่อนไหว
ถูก
บูรณาการคือ integration คือเอามาทุกอย่างเข้ามารวมกันถูกไหมฮะ
เอามารวมรวมกันใช
เนี่ย่บางอย่างเนี่ยภาษาอังกฤษมันก็พอใช้ได้ในไม่ได้แปลว่า
เป็นที่เข้าใจ
อ่า แล้วไม่
แต่มาใช้ศัพท์ไทยใส่ซะ
มันทำให้งงไปหมดเป็นศัพท์วิชาการเกินไป
ตายจริงแล้วเอามานั่งพูดเนี่ยแม่ค้าไม่ยอมนะ
หรือหรือบางทีเนี่ย เราพยายามใช้ภาษาไทย
แม่ค้าโกรธ
ผมไปบรรยายแล้วผมบอกว่าเนี่ยวันนี้เนี่ยผมจะขออนุญาตบรรยายโดยการใช้จุดอิทธิฤทธิ์
อุ้ยมันคือ
จุด มันคือ powerpoint ไงฮะจุดอิทธิฤทธิ์นะทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวจะส่งรายละเอียดไปทางตารางมหัศจรรย์
มันคือ
ก็คือ Excel ฮะอย่างนี้เป็นต้นเลยนะ
อ๋อช่องช่องตาราง
เออแล้วแล้วก็วันนี้เนี่ยผมขออนุญาตนำคณิตกรมาเองนะครับ
แม้ถ้าคนใช้คอมพิวเตอร์ขนาดนี้แล้วเขาไม่มานั่งใช้
คณิตกร
ศัพท์ ศัพท์แบบนี้แล้วเขาเขาเป็นศัพท์ของเขาแล้วอ่ะ
<laughs> แล้ว ไม่ทราบแล้วท่านได้เตรียมไอ้วีดิทัศน์มาด้วยหรือเปล่าครับ
โอ้ยงง
มันคือวิดีโอครับคือบางอย่างนี่นะไม่ได้แปลว่าเราโหทุกอย่างต้องแปลเป็นไทยหมด แต่หมายความว่าช่วยใช้ภาษาให้มันถูกต้องที่คนเข้าใจ
อะไรที่มันดีอยู่แล้วเข้าใจตรงกันอยู่แล้ว
ใช่ อ่า
ขออนุญาตใช้อันนั้นต่อเนื่องยาวนานไปได้ไหม้ส่วนอะไรที่มันมาเพียงจรเช่นคำแสลงต่างๆ
ได เออ
เดี๋ยวมาก็เดี๋ยวไปไม่ต้องไปเพ่งเล็งจับผิดให้โทษจำคุกอะไรอย่างงี้ไม่ต้องเดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยวไปเพราะเป็นคำไร้รากอยู่แล้วก็ไม่ต้อง
<laughs> อ่า เออ
ยาวนานอายุไม่ยืนแล้วนี่มันมาสตอรี่กันอะไรต่ออะไรจนกระทั่งมันกลายเป็นยืนหนึ่งไปแล้วเงี้ย
เออ
ระวังทัวร์ลงนะจะบอกให้ ไอ้สิ่งที่ควรแก้ไขต้องรีบแก้ไขคือภาษาไทยในเพลง ภาษาไทยในละคร ภาษาไทยในสื่อต่างๆที่มันเพี้ยนแล้วอะ
เออ
ทำไมไม่รีบแก้ไขอุ้ยพี่ของขึ้น
ใช่ เออ คือเราคุยกันถึงเรื่องเด็กยุคใหม่แต่เด็กยุคใหม่ก็ควรจะต้องได้รับพวกสิ่งเหล่านี้
ใช่ ที่ถูกที่ควรที่เหมาะ
ถูกไหมฮะอ่า
ที่มีคำอธิบายที่ให้เกิดความเข้าใจที่ลงตัว
ใช่ อ่า
แหมต้องให้อธิบายอีกไหมเนี่ย
<laughs>
โอ้ เชิญไปเลยเชิญไปพูดฟรีด้วยจะพูดให้ฟัง
เอา เหรอ เหรอฮะ
เออมันมันมันสงสารเด็กรุ่นรุ่นรุ่นใหม่อะยิ่งไม่มีใครถ่ายทอดต่อเนื่องแล้วเนี่ยเด็กยิ่งขาดโอกาสแล้วเมื่อเด็กขาดโอกาสโตไปอย่างไร้รากเนี่ย
ครับ
ระวังนะคะแค่คำแสลงอ่ะมันเติบโตมาอย่างไร้รากเราก็ไม่ว่ากันแต่ถ้าเด็กไทยเติบโตไปอย่างไร้รากนี่แหละอันตรายแล้วนะคะเพราะเขาคืออนาคตของประเทศ
เดี๋ยวกลับมาเราจะมาคุยเรื่องเยาวชนรุ่นใหม่เด็กรุ่นใหม่ยังมีความมั่นใจอยู่แล้วเนี่ยนะ
ดีแล้วคุยต่อในแก๊กบางแก๊กและของทีวีวาทีสมัยก่อนเนาะ
อ่ะ ครับ ครับ ครับ